สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้าแต่ผู้ที่พลาดขาดเรา
อาเม น อาเม
ก็กระทำตัวเองให้เจ็บบรรดาผู้ที่เกลียดเรา
น อาเม น อาเมน
ก็ได้รับความมรณา
อาเมน
สุภาษิตบทที่ 35 ถึง ขออภัยครับ สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 บรรดาขออภัย เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า
อาเมน อาเมน
แต่ผู้ที่พลาดขาดเรา
อาเมน
ก็ได้รับความมรณาสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต
อาเมน
และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า
อาเมน
แต่ผู้ที่พลาดขาดเรา ก็ได้รับความมรณาสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า แต่ผู้ที่พลาดขาดเรา ก็ได้รับความมรณาสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิตและได้รับความพอพระทัย แต่ผู้ที่พลาดขาดเรา ก็กระทำตัวเองให้เจ็บบรรดาผู้ที่เกลียดเรา
อาเมน
ก็ได้รับความมรณาสุภาษิตบทที่
อาเม น
8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต
อาเม
และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้าแต่ผู้ที่พลาดขาดเรา
น อาเม น
ก็กระทำตัวเองให้เจ็บบรรดาผู้ที่เกลียดเราก็ได้รับความมรณา
อาเมน อาเมน
สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 บรรดาขออภัยสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 35 ถึง 36 เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต
อาเมน
และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า แต่ผู้ที่พลาดขาดเรา ก็กระทำตัวเองให้เจ็บบรรดาผู้ที่เกลียดเรา ก็ได้รับความมรณาของพระเจ้าขอเจ้าความพี่น้อง
อาเมนอาเมน